สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เมื่อกี้ จะมาถ่ายคลิปขั้นตอนการทำน้ำเต้าหู้นะครับ ซึ่งนี่ครับคนทำครับเพื่อนๆ ป๋าโอ๋ทำนะครับ ใส่น้ำขวดน้ำเปล่าไป แล้วก็ปั่นนะครับ เราจะมาแปรรูปอาหารนะครับ เพราะว่า นี่ครับ
ไม่รู้ทำเสร็จเครื่องพังก่อนหรืออะไรไม่รู้
เราจะมาแปรรูปอาหารในเพราะว่าอะไรนะ นี่ถั่วที่แช่แล้ว
ถั่วมันเหลือเยอะ
ถั่วเหลือเยอะครับ
ขายไม่ออก
ขายไม่ออกเพราะว่า
ไม่มีอะไรนะขายไม่ออกคือขายไม่ออกไม่ต้องไปเพราะว่าอะไร
ไม่ <laughs>
ช่างมัน
เนี่ย
มันก็คือขายไม่ออกครับ
ก็เลยต้องมาแปรรูปนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเราก็มาบีบ
ดีกว่าทิ้งนะครับมันมีวันหมดอายุของมัน
เราไม่มีเครื่องทำครับเราต้องใช้ระบบมือ เหมือน
อย่าไปดราม่าอะไรมันกินได้เหมือนกันแหละมันไปต้มผ่านความร้อนมือก็ล้างแล้ว
คั้น น้ำกะทินะครับ
อย่าดราม่าไม่ต้องดราม่าอะไรมากมาย
เหมือนคั้นกะทิสดเลยนี่ครับเพื่อนๆ
ทำขาย เอง มีทุกครั้งเราก็กินทุกครั้งไม่ใช่เราไม่กิน
เศษมันก็ลงนี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้องเปาไม่อยู่นะน้องเปาไปเรียนหนังสือ
หมดหม้อนี้นะกำไรนะซื้อกาแฟยังไม่ได้ ถือว่าได้แปรรูปไปแล้ว ก็ดีกว่าทิ้ง
นี่
เจ็บมือเลยใส่นั่งบีบทุกวันทุกวัน บีบไปอีกเนี่ยไม่ไหวแล้วหมดแรง เจ็บมือ
นี่ครับ
เพื่อนๆอย่าหาทำเนอะไปเลี้ยงส่งหนังสือไปหางานอย่างอื่นทำ
นะครับ
คนดูก็คงเซ็งมึงไม่พูดอะไรกันเลย ถ่ายอย่างเดียว <laughs> ไม่พูดอะไร บางคนก็โอ้ยถั่ว5 ส่วนถั่วเท่านั้นใส่เลยครับ ถ้าตัวเองคั้นไหวก็ใส่ไปโลด
อันนี้ไม่มี ตวงไม่มีอะไรนะคะ เอาตามใจชอบ
อืม
ใช้น้ำขวดใหญ่ น้ำ 1.5 ลิตร 4 ขวดเท่านั้น แล้วก็ ถั่วเหลือง ตาไล่ทิพย์
1 โล
1 กิโล ต่อน้ำ
แล้วแต่ใจ
1.5 ลิตร น้ำ 1.5 ลิตร ก็คือ 4 ขวด นี่ครับ 1.5 ลิตร 4 ขวด ให้เต็มหม้อนะคะเพื่อนๆ จะเข้มข้นมาก
เห็นเขาเขย่ากันไม่เขย่าเพื่ออะไร
เอาจากข้างล่าง
เอาข้างล่างก็ขึ้นมาแล้วมันไม่ได้หนืด มันก็ไม่ได้หนืดเลย โอ้เมื่อเช้าไปเซเว่นไม่น่าเชื่อว่าเซเว่นมีส่วนลดนี้เอาแก้วไปเองเลย
อ๋อไม่รู้เหรอ
เนี่ย
ใช่
เอาเธอบอกไม่ลดให้เธอ
รถ นี่ค่ะ ใส่ไปเลย นี่ค่ะ ก็จะได้ กลิ่นเหม็นเขียวถั่ว <laughs> แต่พอต้มแล้วน้ำเดือดแล้วร้อนแล้วโอ้กลิ่นเหม็นมันหายหมดเลย
อันนี้คือหัวกะทิ หากะทิอีกรอบ
ของเขากี่รอบไม่รู้
ประมาณ2 รอบเลย อันนี้หัวมันจะข้นพักเลย จะไปหากะทิ เหนียวเหลืองอ๋อย
ถั่วเขาจะเรียกว่าถั่วเหลืองเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นหม้อเสร็จ ติดตามอีกทีนะครับ ตั้งหม้อไฟนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ